นกกระบาบินเรียบหาด อาชีพหลักของชาวเรณูนครก็คือเกษตรกรนะคะ เวลาออกไปทำไร่ไถนา ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะนำมาคิดเป็นท่ารำได้สวยงาม All of the actions of Phutai dancing are from animals. The occupations for the people who live in Renunakhon are farmers. When we go to work in our field, they can see all the birds fly. The first action is about the flying of the bird. So very wonderful. Hey. ทุกท่านสามารถปรบมือเป็นจังหวะตามไปด้วยก็ได้นะคะ ท่านไหนปรบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะพี่น้องเด้อเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำเพลิน เป็นการหยอกเย้าเกี้ยวพาราสี ระหว่างสาวผู้ไทยและหนุ่มเมืองเวเรณูนคร ใครอยากเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครต้องผ่านการทดสอบนี้ เราเรียกว่าท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนท่ารำได้ถึง3 ครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้ม ใครล้มหมดสิทธิ์เป็นเขยผู้ไทยเรณูนคร For this action we want to check about how strong are you. For all the ladies, you can change your action for 3 times, but for all the boys, you will stand only one leg. Show you stronger or strongest. ตีวงออกกว้างๆหน่อยลูก โอเค เฮ้ย เอา ท่ารำนี้เราเรียกว่าสายสารวันเตี้ยลงนะคะ สีประจำของชาวเรณูนครก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ สำหรับนักแสดงก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลนะคะ ชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน นัก แสดงจะเป็นนักเลงนะคะ โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล เป็นลูกหลานคนผู้ไทเรณูนคร นักเลงทั้งหมดนี่ดำนาเป็นสู่คนนะคะ นักเลงทั้งหมดนี่เว้าภาษาผู้ไทยก็ได้คู่คนนะคะ ไปซิเลอร์กินข้าวกับพะเลอ เฮาซอยกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณี เพื่อคงอยู่ตลอดไป เฮ้ย อ้าว เชิญ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ น้องๆ กะละมาตั้งแถวเป็นเคิ่งวงกลม เพื่อที่จะเลือกคู่ การฟ้อนผู้ไทเรณูนครนี้ ฟ้อนเทื่อแรก ในปี 2498 นะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายน ครั้งแรกที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เพิ่นเสด็จนะคะ มานมัสการวัดพระธาตุพนม สมัยตะกี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นกะ อำเภอที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ นำศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านมาแสดง เรณูนครก็เป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปแสดงต่อหน้าพระที่นั่ง ต่อไปก็เป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ Right now at this time, the most handsome man will show his action and choose the best beautiful ladies, the most beautiful ladies to dancing with him. เราจะเรียกไอ้หนุ่มผู้ไทเรณูนครว่าเสือนะคะ นี่นะ หนุ่มผู้ไทเรณูนครเพิ่นก็ออกมาด้วยท่าเสือออกจากถ้ำขย้ำหาเหยื่อ เสือน้อยตัวนี้มีชื่อว่านายฟุกนะคะ เป็นเน็ตไอดอล To be number one ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายรายการ ลาวรำงามแท้ค่ะ นี่ไม่ธรรมดาไอ้ฟุกนี่ เพิ่นกะละโชว์ท่ารำมวยโบราณ แสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง โอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ เฮ็ดพะเลอเพิ่นคือโชว์รำมวย ล้านเพราะว่า สมัยตะกี้ เฮาไม่ได้การศึกษาสูงๆฉะนั้นผู้เลิกก็ตามไม่ได้ความแข็งแรงแสดงผู้นั้นสามารถปกป้องสาวผู้ไทเรณูนครได้ หลังจากนั้นนะคะน้องๆหนุ่มผู้ไทเรณูนครเพิ่นกระมาเลิกผู ด้วยท่าไก่เรียบเล้า ละเรียบไปเรื่อยๆเลิกอะไรที่คิดว่าสวยที่สุด เมื่อเจอแล้วก็จะลงรักปากทางหา โอ้ยหล่อที่สุด ยิงสอนรักปากอก ว้ายผู้ได้มีธรรมดาได้นุ่มผู้ไทย หลังจากนั้นก็โอ้ยยังไม่พอใจยิ่งอีกรอบ ว้าว มักคอยคักๆเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะลงในท่าจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง ท่านสุภาพบุรุษที่มาร่วมชมการแสดงในครั้งนี้กลับไปถึงบ้านก็อย่าลืมนะคะ ทดสอบสมรรถภาพของเจ้าของ ถ้านั่งลงแล้วสามารถเหยียดขวาขาขวาไปด้านหลังแล้วยกขึ้นได้แสดงว่าสมรรถภาพของท่านยอดเยี่ยมแต่ถ้าเกิดลงแล้วไม่สามารถเหยียดหรือว่ายกขึ้นได้แสดงว่าเหมือนสมรรถภาพนะครับพี่น้องค่ะอันนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา เห็นไหมคะสาวผู้ไทยมาปุ๊บทดสอบปั๊บด้วยท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงเปลี่ยนท่ารำได้3 ครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มนะคะ ถ้าล้มนี่ก็จะเป็นคนโลเลหลายใจ เมิร์ซิตเป็นเคยผู้ไทยเรณูนคร สอบผ่านเรียบร้อย ก็จะเป็น ท่าบูชายัน สัญญารักต่อกัน รักมันนิรันดร สังเกตเบื้องขารำจะใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ถึงเนื้อต้องตัวกันเพราะบางคนผู้ไทยเรณูนครยังถือดีกันอยู่ถูกมือเสียหมื่นถูกที่อื่นเสียเป็นแสนนะคะมาดแม้ก็เป็นเขยผู้ไทยเมืองเวเรณูนคร หนุ่มผู้ไทยเรณูนครก็จะมีการโชว์จระเข้ฟาดหาง This is the action for crocodile's tail to show how strong are you. This action so very attractive for the beautiful lady to fall in love with him. ท่ารำนี้นะคะท่าถวายพญาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะที่ไม่มีภัยแล้งเลย ฝนตกต้องตามฤดูกาล สาวผู้ไทยสบตาหน่อยสิคะ สบตาหนุ่มเมืองเวหน่อย ภาพออกมาจะได้สวยๆ สวยงามมาก หลังจากนั้นหนุ่มผู้ไทเรณูนครของเราก็จะไปส่งสาวผู้ไทนะคะ กลับบ้านพร้อมกัน โอ้ย หลังจากนั้นนะคะ น้องๆ สาวผู้ไทเมืองเว้เรณูนคร กะละมาตั้งแถว เพื่อที่จะขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมนะคะ ชมการแสดงจากเมืองเว้เรณูนคร ขอให้ทุกท่านที่รับชมการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการชมสดอยู่ที่บริเวณ ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนนะคะ จากเรณูนครวิทยานุกูลนะคะ